สวัสดีครับ สำบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนกับช่องบ่าวทองปากเซกินแซ่บอีกคือเก่าพี่น้อง มามา กินลาบขมอีกแล้วทุกคน นี่ เมนูมื้อนี้ลาบขมคือเก่า นี่ขาดบ่ได้คือข้าวเหนียว นี่ มามาทุกคน ผักกับผักแกล้มก็มีบ่หลายแล้วทุกคนเอ้ย นี่มะเขือ เขือเปราะ อันนี้ถั่ว ผักกาดขาวหน่อยนึง อันนี้ลำข่าอ่อน อันนี้โหระพา อย่างละหน่อยทุกคน มามา กับพริกสดลูกโดด ก่อนจะลงมือก็ฝากซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม อย่าลืมสั่นกระดิ่งให้นำเด้อทุกคน เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวทองคือเก่า มามา คำแรกแหกหมานนี่ ก้อยขมอีกแล้วมื้อนี้ นี่คำแรกมันต้องเจอตับ ตับหวาน มามา บ่หลายยายห่าง ลุย หวานจั๊วะๆ ทุกคน สะระแหน่ คนเดียวคือเก่า กับบรรยากาศฮ้อนๆ กินของดิบของแดงอีกแล้วทุกคน ของมักของแซ่บ หอม ตับ หอมๆ นำข่า ตับ แซ่บ ของมักทุกคน ความมันแซ่บปากบ่ออกเลย คำสุดท้ายทุกคน แซ่บ กินบ่ปากบ่ติงทุกคนนะ กินทั้งน้ำหูทั้งน้ำตา สุดยอด แซ่บ โอ้ เกือบเบิดอีกแล้ว สุดยอดทุกคน แซ่บ อิ่มหนำสำราญ โอ้ คักหลาย เอา คลิปนี้ก็ส่ำนี้แหละ ถ้ามักก็ช่วยกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดแชร์ กดติดตาม สิ่งที่สำคัญเนาะ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะทุกคน เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆ เนาะ เอา สำหรับคลิปนี้ก็ส่ำนี้แหละ เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ สำบายดี บาย